ตายตาย โอ้ย
มีทางอื่นไหม มีทางอื่นไหม
โอ้โห แย่ รู้สึกแย่ไงไม่รู้ ทั้งชันทั้งร้อน
อย่างครับนี่เพิ่งด่านแรก
พึ่งด่านแรก เฮ้ย โอ้โห มันชันจริงๆเนี่ย
สบายสบายใช่ไหมพี่โต
มันอบมากเลย
ร้อนๆนี่มันบั่นทอนกำลังน่าดู
มัน
ซึ่งถ้าร้อนเนี่ย
พลังหมดอะ
กลัวจริงๆ
แย่ รู้สึกแย่ไงไม่รู้
มันเลยคลายตัว
ตอนนี้ได้ประมาณสัก กิโลครึ่งครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล300
เดี๋ยวผมปีลงไปเอา
เขาหลวงประจวบ ชันไม่ชันดูเอา
อยากรู้มาวัดเองเลยครับ
<laughs>
ขึ้นตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้
มีหนามเนอะ มีหนามเนอะ
ให้เห็นช่องว่างเดินลงเลย โอเคอันนี้ขึ้นมาตรงกลางพอดีเลยอ่ะ เห็นหมดไหมอ่ะมองกล้อง
ดูทางครับมาเริ่มชื้นแล้วครับ เฮ้ยจะมีทากไหมเนี่ย ถ้ามีทากนะ
เขาบอกมี
ผมตายแน่ๆเลย เลือดอาบแน่
มันเป็นน้ำตกใหญ่อันนึงแล้วก็ทำทาง
โหตรงนี้สวย
นะ
โอ้ยลุยน้ำครับ
จริงเหรอ
ไม่ได้ลุยครับ
อย่านะรองเท้าแบบนี้นะ
ให้พักก่อนครับไปพักฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้
เดี๋ยวไปฟังฝั่งนู้นครับ
ลูกไม้เยอะ
ขอล้างหน้าเลยร้อน
ลุยน้ำครับลุยน้ำ
กินลูกมันไม่เหลือ
ไม่ปลาเหรอ
ช่วงนี้เดือนเมษายนยังมีน้ำแสดงว่า สมบูรณ์มาก
เฮ้ยมีน้ำตกตรงนู้นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นช่องนู้นครับ
ฮะ
อ๋อนี่พัก
อ๋อมาพักเหรอ
ข้ามมาพักฝั่งนี้ฝั่งนู้นลูกเขาเตรียม
อ๋อไม่ละ อยู่นี่แหละถ้างั้นแหละ
หาที่วางก็ได้ครับฝั่งนู้น
ถ้าเดินฝั่งนี้ก็ได้
ล้างหน้าไหมล้างหน้า
ระวังมดแดงนะพี่นะ
ชุดแรกเดินขึ้นไปแล้ว
เอ้าพี่น้อง เราโยนโทรศัพท์ทิ้งแล้วเหรอ
จริงดิ เอาใส่แล้วอ่ะแต่มันหล่น sorry
นี่ครับ นี่ชีวิตมีแต่ขาขึ้นครับ เขาหลวงประจวบ ผู้นำเรามาแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมาได้ 2.7 แล้วครับ จะ 3 แล้ว <laughs> ยังไม่ทันครึ่งเลยครับ ต้อง 3.5 เนาะถึงจะครึ่ง ชันต่อเนื่องครับ มากับ พี่ช้ากับพี่ ตูเพจปราตะเพียรครับ แต่อยู่ในทริปของcomeonมาเที่ยวกัน รวมเพจได้อย่าง ลงตัว มาครับต่อครับ ฟ้าเปิดแล้วครับ
กลิ่นนี้หอมจัง
หอมหอมกะเพรา
ตอนนี้กำลังจะขึ้น
ยอดเขาประจวบคีรีขันธ์
สูงเท่าไหร่เอ่ย
ความสูงเท่าไหร่นะครับพี่ชา
1,250
1,250 เมตรจากระดับน้ำทะเลฮะ
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางครับตอนนี้ 3.6 3.7 แล้วครับ
ทั้งหมด7 กิโลค่ะวันนี้
7.2 ตอนนี้เจอทางแยกครับ เดี๋ยว ให้พี่ตู่กั้นทางไว้ครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้ลูกทีมด้านหลังหลง โอเคกั้นเรียบร้อยครับแบบนี้นะฮะ เรียบร้อยเราไปทางนี้ รีบดันไปถึงแคมป์เร็วๆครับ ครึ่งทางแล้ว น่าจะประมาณ4 กิโลได้ เหลืออีก3 กิโล ชันแบบไม่มีบรรยะบรรยัง โคตรพ่อโคตรแม่ชัน พี่ตู่ปราตะเพียรเป็นผู้นำฮะ อย่างเดียว ทั้งทาง เขาหลวงประจวบ ใครจะมานี่ต้องเตรียมร่างกายดีๆเลยนะครับโอ้โหโหดจริงโหดจัง
ต้องออกกำลังกาย
ตาย ตายตาย
วิ่งซ้อมขาฟิตเนส
<laughs> แนะนำยังไงบ้างครับพี่โต ก่อนมาเนี่ยครับ
หนึ่งต้อง ไป อย่างน้อยอาทิตย์นึงวิ่ง4 วัน เข้าฟิตเนสบ้าง
ครับ
ไม่งั้น
ตาย
ไม่รอด
<laughs> ชันจริงๆ
เนินแรก
ครับพอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
โหเหนื่อยผมจะตายแล้วเนี่ยแย่มาก โหดสุด เขาหลวงประจวบ โอ้ยใครมานี่ต้องอันนี้ทำสัญลักษณ์ไว้ครับ พี่ตู่ทำให้ น้องๆอยู่ที่อยู่ด้านหลังได้รู้ นี่ครับแบบนี้ครับ สดๆเดินมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเจอทางลาบแล้วครับ โอ้ได้พักขา ค่อยชั่ว แหม ขึ้นชื่อว่าเขาหลวงนี่ สุดจริงๆทุกที่ ตอนนี้เริ่มเข้ามาลึกเรื่อยๆครับจะสังเกตได้ว่า เส้นทางนี้มันชื้นๆแล้วเนาะ ดินเริ่มยุบๆแล้ว อากาศเริ่มเย็น ท้องฟ้า เมฆฝนกำลังจะมา เราต้องไปถึง แคมป์ก่อนฝนตก จะทันไหมก็ไม่รู้เนี่ย เดินมาประมาณสัก 4.5 แล้วครับ เหลือประมาณ 2.5 ป่านี้ค่อนข้างโหดครับ โหดพอสมควร ทำเครื่องหมายก่อนครับ การคนตามหลังมาจะได้รู้ โอ้ดูต้นไม้ต้นนี้ ชันสุดๆ ฝนเริ่ม ตกมานิดหน่อย โหตรงนี้ชันสุดๆครับ พระเจ้า โอ้ ลืมไปแล้ว ระวังด้วย บอกตัวเอง เอื้อ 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 เจอที่โล่งแล้ว พระเจ้า สวรรค์ สวรรค์ของนักเดินป่า โห สุดยอด พระเจ้าจอร์จ วู้
โอ้สวยมากเลยดู อัดวิดีโอดีกว่า
วู้
ลองเลื่อนนิดนึงนะ
โอ้ระวังครับ
ว่า ลื่นหิน
เพิ่งจะครั้งเดียวเนี่ยนะ
ตั้งแต่เดินมาเพิ่งเห็นที่โล่งๆครับเนี่ย ดูทุ่งดอกกระเจียว เน่ เน่ ดอกกระเจียว เดี๋ยวผมเช็คระยะนิดนึงครับว่า เราเดินมาถึงทุ่งกระเจียวใช้เวลาเท่าไหร่และกี่กิโล ตอนนี้ 5.7 กิโลเมตร มาถึงทุ่งกระเจียวจาก จุดสตาร์ท ใช้เวลา3ชั่วโมง28ตีไป3ชั่วโมงครึ่งฮะ โอ้ยหนอนเต็มเลยอ่ะตรงเนี้ย หนอนหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ติดน้องเขานะ
นะฮะ
ได้ปะ
ได้โอเค
ดูวิวสวยมาก
1 2
นี่แคมป์ของเราหน่อย เราต้องเดินไปอีกหน่อยหนึ่ง ไว้ตรงนี้ ทางลาดพิกา
น้ำนิ่ง
และใครเอามาไม่ยอมเก็บไปข้างล่างเนาะ
แต่มันตื้นอย่างตรงนี้ไหลอยู่
เอาไว้ตักมั้งพี่ว่า
อ๋อ
ตรงนี้ไหล
เอาทิ้งไว้ตักเพราะมันตักแล้ว
ครับ
นี่ไงกะละมังขันไง
เนี่ยเต็มเลยครับ
มีตักไว้
ที่จริงเขาน่าจะเอาลงไปข้างล่าง
นะ
โอ้ถึงลานแล้ว
นี่แหละแน่นอนตรงเนี้ยกว้างๆเนี้ย
ใช่ไหม อ๋อที่ไงมันเป็นช่องไง
เนี่ยตามร่องเลยเนี่ยได้หมด
กลางเขาน่าจะอยู่ตรงนี้
อืม อะไรนะ
ดู
อ๋อต้องเยอะแยะ
แคมป์ครับ นี่มากรอกน้ำกันครับ น้ำไม่ค่อยจะมี ใช้สอยอย่างประหยัด เท้าให้น้องครับคีนค้าง นี่ เฮ้ย ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยได้นะเฮ้ยได้อ่ะ ได้ครับโอ้เทพเทพ เขี่ยมาฝั่งนี้มาผมจับไว้ โอ้โห เฮ้ครับคีนตกเขา ตอนนี้เรากำลังจะไป ประตูกาลเวลาหรือประตูมิติครับ เขาหลวงประจวบคีรีขันธ์ พี่สุชาตินำทางครับ ที่เราเดินอยู่นี่คือ
ฝั่งเรา
ชายแดนไทยพม่า
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก็ดูแล้วฮะแดน
เดี๋ยวได้เห็นแดนไทยแดนพม่า ใช่ไหมฮะ
ถ้านี่เดินเราก็เดินอยู่บนนี้ ฝั่งนี้ของเขาฝั่งนี้ของเรา
อ๋อ อ๋อถ้าลงเหวไปก็พม่า
เขาครับ
แปดอึดครับ ชาร์จ ได้มัน
นี่ครับ
โอ้โหเรา เจอประตูกาลเวลาแล้วครับ
เมื่อก่อนทางเขาจะตัดไปนู่น แล้วผมก็เดินมา
เนี่ยต้นไม้นั่นแหละ
โหนี่ไง
นี่พม่า
ประตู ฝั่งของพม่า ประตูกาลเวลาครับ
มาไปถ่ายรูป
เดี๋ยวคนนึงตามมา
ขอรอดหน่อยครับขอรอดหน่อยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ประตูกาลเวลาครับหายไหม ไปไหนต่อครับเนี่ย
ครับพาไปลานสามครับพาไปดูฝั่งพม่าครับ
อ๋อ
เราจะพาไปดูฝั่งพม่า
เราจะเข้าอุโมงค์กาลเวลาไปนะฮะ
ประตู ครับ
ปึ้งออกไปเป็นพม่าเลย
เราจะเข้าออกประตูนี้เราก็จะเข้าไปผ่านพม่าแล้วครับ
โอ้นี่ครับเฮ้ยเราเข้าแดนพม่าแล้วเนี่ย
เราจะไปบ้านไปดูพม่าครับ
นี่ มิงกะลาบา เจนจินจุเตบาเด แปลว่าขอบคุณไปถามพี่คนไข้พม่าเยอะ
ตอนนี้เราก็ เดินเข้าชายแดนพม่าครับ
นี่ยังอยู่เป็นแดนไทยนะครับแต่ว่าเป็นสันแดน
ลาวด้วยสบายดี
ตอนนี้อยู่ชายแดนไทย
สำบายดี
ครับ
และกำลังจะเดินไปแดนพม่า
บอ
มันเป็นสันแดนครับ
สันแดน
ครับอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยครับ
ครับ
เดี๋ยว
แล้วเราผ่านแดนเขาจะจับเราไหมเนี่ย พม่า
เราจะเจอพวก
นี่เป็นแดนไทยครับ
เดี๋ยวจะผู้ลักลอบเข้าอ่ะ
โจรพม่าครับเนี่ย
เออ
เพราะว่านี่เรายังเดินอยู่ในแดนไทย
จะหลบอยู่ตามนี้
นี่ครับเขาเรียกลานสามตรงนี้
อ๋อล้านสาม
นี่ครับฝั่งพม่า
นี่เหรอ
โอ้
มีหนามนะขวามือ โอ้สวยนะ
อ้าวนี่คืออะไร
ดีแล้วไม่ไกลดีนะ
โหอันนี้ฝั่งพม่าแล้วใช่ไหม
ว้าวมากพี่
นี่ ทางนี้มันทางไปลานซีต่อ
อ๋อมันมีสามทางอ๋อลานสีนี่มันไกลใช่ไหมที่เขาบอก
ไปลานซีก็ประมาณอีก
ไม่ให้ไปแล้ว
อ่า
สัก
ตีไปทางนู้นเหรอคะ
300-400 เมตรครับ
ผม
แต่ว่ามีกล้อง
อ๋อ
ดักสัตว์เราไม่ไป
อ๋อ
ผมขออนุญาตเดินไปตรงนู้นหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับ มันเดินมาได้ครับแต่ว่าระวังลื่นนะครับ
อันนั้นคือพม่าใช่ไหมคะที่เห็น
ครับผมที่ป่าเยอะๆ
นี่ครับ นี่ครับ
พี่ชาติรู้ไหมว่าอันนั้นเมืองอะไร
ฝั่งพม่า อะไรครับ
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนู้นคือเมืองอะไรของพม่า
เมืองย่างกุ้ง
ยัง
ย่างกุ้ง
จริงเหรอใกล้ขนาดนี้เหรอ
กุ้งเลยเหรอเมืองหลวงเลยเหรอ
เมืองหลวงเลยเหรออย่างนี้เราก็เห็นเจดีย์ไหม
มัน ไม่
ช่วยเดกอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เวดากอ
มันไม่ได้สูงขนาดที่จะเห็นนะ
ระวังลื่นนะครับระวังลื่น
ย่างกุ้ง
โหมาพม่าครับ
เยี่ยมมากเลย
ตอนนี้เราอยู่แดนพม่ายังครับเนี่ย
อยู่แล้วครับ
แดนไทยครับ
อ๋อแดน
อ๋อ
แดนไทย
ไทย
แดนไทย
แต่เห็น
อ๋อ
ฝั่งนู้นของเขา
พม่า
ฝั่งนู้นพม่า
พม่าครับ
โหดูป่าพม่าครับเหมือนป่าบ้านเราไหม
ไม่
ฝั่งนู้นของพม่าครับ
ไม่เหมือน ชัดเจนกว่าดีกว่า
แต่ฝั่งนี้ของเราครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยลงไปนู้น
เราเดินอยู่ในแดนเรา
เขาจะส่องไหมเนี่ย
sniper แล้วเหรอ
อีตรงกาญจนบุรีส่องนะเว้ยอีตรงป้อมปีอ่ะ
อ๋อ
มันมี แดนเอด่านพม่าอยู่ <laughs> ส่องกลับมา
นี่คือ ลานสามครับ
ลานสาม
เอ็นอาเอ็นอา
ครับ แต่มันอันตรายครับ
โหดูป่าพม่า
ระวังระวังครับมันลื่นครับ
เอาเดินไปก่อนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายดอกไม้
ยอดเลย
ระวังระวังนะครับมันลื่นครับ
อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
พอ
โอ้โห ที่เรายืนอยู่นี่
ไทย
ประเทศไทย
ครับ
ฝั่งนู้น
นี่ครับ พม่าครับ
พม่าครับป่าพม่า โอ้โห
ดอกเอ็นอา
ฝั่งแล้วอันนี้ฝั่งตะวันตกของประจวบเนาะ
อา
ครับ
ตะวันตกของประจวบ โอ้โหสวยงามมากป่าพม่า
แต่ว่านี่ถ้าว่าอากาศเปิดๆเราจะเห็นสิงขอนเลยครับ
สิงขอน
ด่านสิงขอน
ครับ
ด่านสิงขอนบ้านเราอะที่ขายอยู่ชายแดนพม่าไงที่มีขายของอะ
อ๋อ
ครับเราจะเห็นเป็น นั่นนะเขาทำไร่กันหมดแล้วครับที่เขียวๆเนี่ยไม่ใช่
ทางนู้น
อ๋อ
ต้นไม้ใหญ่นะ
ใช่ไหมอืม
นั่นนะมันจะเป็นไร่ครับทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
นี่ถ้าว่าเป็นป่าก็ต้องเป็นป่าไม้ต้นแบบนี้ครับ
ข้างล่าง
เขียว
อันนู้นเรียกว่า
นู่นนะฝั่งนู้นนะมันจะเป็นไร่หมดนะครับที่เขียวๆฝั่งนู้นนะครับ
ไร่ของชาวบ้านพม่าที่ทำไร่กันครับ พี่สุชาติบอก
เป็นไร่ฝั่งพม่าครับเป็นปลูกปาล์มกันมั่งปลูกอะไรพม่าเขาปลูก
โอ้สวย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 
ตรงสิงขอนนะครับต้องขึ้นเสียงสิงขอน
อืม
อืม
เราจะเห็น
เห็นมืออะแป๊บนึง
ชัดเจนป่าเขาอุดมสมบูรณ์
โอเค เกาะปาวาน
เกาะจานเหรอไหนอ่ะ
นู่นครับ
อ๋อตอนนั้นเกาะจาน
ใช่เกาะจาน
โอ้ย
ที่เรามาดูดอกกระเจียวไง
แดดร้อนมากครับ ดูความชันครับอุ้ย
ใช่ใบไม้อะพี่
พี่หมออยู่ด้านหลังครับ
ฮัลโหล
น้องอีกคนนึง
นี่ เข้ากล้องเข้ากล้อง กำลังลงค่ะ
ดูรังผึ้งครับ โอ้โห เยอะมากนู่น
โอ้โห โคตรใหญ่
นู่น โอ้โหเกาะกันเป็นตับๆเลย ดู มองเห็นเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย เป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
หิวน้ำ ร้อนมากค่ะ
แย่
ขาไปขึ้นไปกี่โล5 ชั่วโมง
ครับ
ขากลับ2 ชั่วโมงครึ่ง มาถึงกี่โมง พี่ชา มาถึงกี่โมง
แย่
สองอะ โอ้วิ่งมา
แย่
อะไรเขา2 ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมง
แย่แย่มาก ดีครับพี่ชาเป็นไงบ้างครับทริปนี้
อ๋อแล้วไปซื้อน้ำมานะ น้ำให้
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยสุดยอด
ตอนแรกว่าจะอาบน้ำอยู่น้ำมัน มีน้ำอะไร
ชันมาก